วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมายิงแอดโฆษณาบน Facebook ด้วยแคมเปญข้อความกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าแคมเปญข้อความเนี่ยเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการยิงแอด Facebook ส่วนวิธีการยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ สวัสดีครับผมศิวานะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปว่าผมจะพาทุกคนมาสอนการยิงแอดโฆษณาบน Facebook ด้วยแคมเปญข้อความนะครับ โดยการสอนในครั้งเนี้ยผมก็จะ set up โดยใช้ข้อมูลของผมเองนะครับ ซึ่งผมต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันจะเป็นการสอนการยิงแอดโฆษณา Facebook แบบง่ายมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วครับผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่า ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าการยิงแอด Facebook นะครับจะต้องค้นหากลุ่มเป้าหมายลับ จะต้องจำกัดกลุ่มเป้าหมายจำกัดอายุจำกัดเพศ จำกัดอะไรมากมาย หรือแม้กระทั่งทุกคนอาจจะไปเคยเจอคอร์สออนไลน์ที่สอนการยิงแอด Facebook แบบ Conversion ที่เขาเคลมกันว่าดีแสนดีนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าการยิงแอดแบบแคมเปญข้อความเนี่ย มันดีกว่าแบบ conversion ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการยิงแอด Facebook อะครับ เครื่องมือที่เราใช้ในตัวจัดการโฆษณาครับ มันเป็นแค่พาหนะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต้องทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ ถ้าหากเปรียบเทียบให้มันเห็นภาพชัดก็คือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราเกิดรายได้ หรือว่าแอดของเราครับสามารถขายได้ ไม่ใช่ตัวเครื่องมือในตัวจัดการโฆษณาบน Facebook หรือว่าไม่ใช่ไปเลือกแคมเปญที่เป็น conversion นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือแคปชั่นหรือว่าโพสต์ที่เราเขียนขายลงไปครับว่าเรามีการเขียนโพสต์ตรงกับความต้องการของลูกค้า หรือว่ามีการเขียนโพสต์ให้ตรงกับจิตวิทยาของคนที่จะมาซื้อของของเราหรือเปล่า ตรงนั้นนะครับผมคิดว่าสำคัญที่สุด และมาวันนี้ผมก็ยิงแอดโฆษณามา 2-3 ปีแล้ว ผมก็ยังไม่คิดว่าการยิงแอดแคมเปญ conversion จะดีกว่าแคมเปญข้อความตรงไหนเลยครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้เพิ่มเติมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม หรือว่ากดปุ่ม Subscribe กับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอตอนหน้าๆครับผมจะมาแชร์ทุกคนว่าผมมีวิธีคิดยังไง และก็ควรจะต้องทำยังไงให้แอดโฆษณาของเราที่ยิงแบบง่ายๆ อย่างวันนี้ที่ผมจะสอนนะครับ ให้มันสามารถรันธุรกิจของเราได้ ให้มันสามารถขายได้ เขียนโพสต์ของเราออกไป แล้วมันไม่แปลกสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราหลักๆก็คือ ผมจะพาทุกคนมาสอนยิงแอดโฆษณาบน Facebook ด้วยแคมเปญข้อความนะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงจะง่ายแค่ไหนทุกคนก็ไปติดตามกันนะครับ โดยก่อนอื่นแน่นอนว่าทุกคนจะยิงแอดโฆษณาบน Facebook ทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องมีเพจของตัวเองก่อนนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาที่เพจ Facebook ของคุณแล้วนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยมากดที่ตัวจัดการโฆษณาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อทุกคนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นว่าแถบด้านบนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็น Account สำหรับการยิงแอดโฆษณาครับ ถ้าทุกคนยังไม่ได้เปิดบัญชีโฆษณาเนี่ยนะครับ ทุกคนก็สามารถใช้โปรไฟล์ของทุกคนเองครับ สามารถยิงแอดของทุกคนเองก็ได้นะ ถ้าทุกคนไม่ได้มีบัญชีโฆษณา ทุกคนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าผมมีบัญชีโฆษณาแล้วนะครับ ผมก็จะขอเปลี่ยนไปใช้บัญชีโฆษณาในการยิงแอด Facebook ตัวนี้ของผมนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนกดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าสร้างนะครับ กดไปเลยครับทีหนึ่งจากนั้นนะครับทุกคนก็มาเลือกแคมเปญนะครับว่าทุกคนอยากจะใช้แคมเปญอะไร แน่นอนว่าผมก็ยังเชียร์ให้ใช้แคมเปญข้อความ ทุกคนก็มากดตรงการมีส่วนร่วมของลูกค้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดปุ่มดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นครับทุกคนก็มาตั้งชื่อแคมเปญครับ ผมก็จะขอตั้งชื่อว่า ข้อความนะครับ เพราะผมจะได้สื่อว่าแคมเปญเนี่ยเป็นแคมเปญข้อความนะครับ แล้วผมก็จะพิมพ์ว่าหน้าบ้าน ซึ่งคำว่าหน้าบ้านของผมก็คือว่าผมจะใช้โพสต์ที่ผมโพสต์หน้าเพจของผมครับมาใช้ในการยิงแอดโฆษณา ดังนั้นแล้วทุกคนก็ต้องมีการเขียนโพสต์ขายหน้าเพจของ Facebook ของทุกคนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือผมจะมีการเขียนโพสต์ขายนะครับที่หน้าเพจของผมนะครับอ่ะแล้วผมก็ จะเอาเสาคั่นอันนึงนะครับ แล้วผมก็จะมาดูครับว่า product ของผมเนี่ยผมจะขายอะไร ซึ่งตรงนี้ผมจะขอปกปิดข้อมูลส่วนตัวตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าผมจะขายสินค้าอะไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะใส่วันที่ครับ ผมจะได้รู้ว่าผม run ad ตัวเนี้ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ ทุกคนจะเจอคำว่างบประมาณแคมเปญ Advantage ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเปิดนะครับ แล้วตรงเนี้ยทุกคนก็ใส่จำนวนเงินต่อวันที่ทุกคนจะ run ad ของทุกคนออกไปนะครับ ทุกคนจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ทุกคนที่ทุกคนรับไหวนะครับ เมื่อทุกคนใส่ยอดเงินเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกดถัดไปนะครับ ต่อมานะครับทุกคนก็จะมาเจอชื่อชุดโฆษณาหรือว่า ad set ของเรานะครับ ตรงชื่อชุดโฆษณาครับผมมักจะชอบใส่ชื่อกลุ่มเป้าหมายของผม ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไป ผมไม่เคยใส่กลุ่มเป้าหมายครับ ผมไม่เคยไปเลือกว่ากลุ่มเป้าหมายลับของผมเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มเป้าหมายไหน เป็นคนประเภทไหน มีการศึกษายังไง หรือว่าทำงานอะไร หรือว่าเป็นกลุ่มยังไง ผมไม่เคยไปศึกษาตรงนั้น ผมไม่ใช้ครับ ผมไม่ใช้ เมื่อผมไม่ใช้เนี่ยผมก็จะใส่ว่าไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยแล้ว ad โฆษณาของเราอ่ะมันจะ run ไปหากลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆได้ยังไง เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าการไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันมีข้อดีกว่าการที่เราไปกำหนดกลุ่มเป้าหมายเองยังไง ผมมองว่าการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเองครับมันมีข้อเสียมากกว่าด้วยซ้ำถ้าทุกคนอยากจะรู้อย่าลืมติดตามช่องของผมแล้วกันนะครับแล้วคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ผมติดค้างทุกคนหลายเรื่องแล้วนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะทยอยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังใหม่นะครับในคลิปหน้าๆทุกคนกดติดตามไว้ จากนั้นนะครับตรงนี้ครับคำว่า conversion ไม่ใช่การยิงแอดแบบ conversion นะ แต่ว่ามันจะสื่อว่าเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าหรือว่าคนที่เขาเห็นโฆษณาของเรายังไงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าของเราเนี่ยก็จะเป็นแคมเปญแบบข้อความ ดังนั้นก็ให้ทุกคนติ๊กเลือกตรงแอปรับส่งข้อความหรือว่าแอป Messenger นั่นเองนะครับ จากนั้นทุกคนเลื่อนลงมาครับ ให้ทุกคนเลือกเพจนะครับ ตรงนี้เพจ Facebook นะครับ ให้ทุกคนมาเลือกนะครับว่าทุกคนจะใช้เพจไหนในการยิงแอดโฆษณาของเรา ทุกคนก็มากดตรงดินสอนะครับถ้าหากว่าทุกคนมีหลายเพจนะครับและทุกคนก็ไปเลือกเพจที่ทุกคนอยากจะยิงแอดโฆษณาครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับทาง Meta หรือว่าทาง Facebook เนี่ยเขาก็จะถามว่าเฮ้ยคนที่เขาจะทักข้อความมาหาเราครับเขาจะสามารถทักมาในส่วนไหนได้บ้างนะครับในส่วนแรกก็จะเป็นแอป Messenger นะครับในส่วนที่ 2 ก็จะเป็น Instagram นะครับส่วนตัวแล้วผมจะดันเพจ Facebook มากกว่า Instagram นะครับดังนั้นผมก็จะปิด Instagram ไปนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าไปในแอป Instagram เท่าไหร่นะครับผมก็จะปิดไป เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาตรงเนี้ยนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับผมเองผมไม่กำหนดเลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปผมขอย้ำว่าผมไม่กำหนดแต่ในส่วนของตำแหน่งอะครับถ้าหากว่าเราเป็นธุรกิจเฉพาะจริงๆเช่นวันเนี้ยผมเปิดคาเฟ่อยู่หรือว่าวันเนี้ยผมเปิดเป็นร้านล้างรถยนต์อยู่แล้วร้านของผมอะครับอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยสมมุตินะครับผมก็คงไม่ยิงแอดของผมตัวเนี้ยไปหาคนเชียงใหม่ให้มาล้างรถที่กรุงเทพที่ร้านของผมหรอกถูกต้องไหมครับตรงเนี้ยบางธุรกิจอะครับเราก็ต้องมาปักหมุดครับว่าเราอยากจะให้รัศมีครับมันตีวงกว้างจากพื้นที่ของเราครับกี่กิโลเมตรตรงเนี้ยผมก็จะมากำหนดนะเพียงแต่ว่าสินค้าของผมเนี่ยสามารถส่งทางขนส่งได้ผมก็เลยไม่ได้มากำหนดตำแหน่งครับว่าผมจะยิงไปกี่กิโลเมตรจากพื้นที่ของผมผมจะยิงไปทั่วประเทศไทยเลยครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆเช่นอายุเพศหรือว่ากลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดผมไม่เคยกำหนดนะครับผมไม่เคยกำหนดเลยนะครับแล้วผมก็จะมากำหนดตรงภาษานี่ครับเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยเพราะว่าสินค้าของผมครับผมขายสำหรับคนไทยผมก็เลยจะให้คนที่เขาอ่านภาษาไทยออกซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นคนไทยใช่ไหมครับผมก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยเขาเข้ามาอ่าน Facebook ของผมหรือว่ามาอ่านโฆษณาของผมนะต่อมานะครับตำแหน่งการจัดวางผมไม่รู้ว่าทุกคนที่เคยยิงแอด Facebook มาครับจะมีพนักงานของทาง Meta ครับเขาโทรมาชี้แจงเราอยู่หรือเปล่าผมเคยมีการคุยกับทางพนักงานเนี่ย 2-3 รอบนะครับทั้ง 2-3 รอบเนี่ยพนักงานเขาก็เชียร์ว่าให้ผมเนี่ยมาคลิกตรงตำแหน่งการจัดวางแบบ Advantage นะครับเพราะว่าทาง AI เนี่ยเขาก็จะส่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้โฆษณาของเรากระจายได้มากกว่าซึ่งผมไม่เชื่อผมก็จะมาติ๊กตรงตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองครับ ก่อนอื่นนะครับถามว่าทำไมผมถึงไม่เชื่อคือตอนนี้กระแสที่มาแรงก็คือกระแส Reels ใช่ไหมครับก็คือเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแนวตั้งเหมือนกับ TikTok อะครับเพียงแต่ว่าผมตั้งคำถามกับทุกคนอย่างนี้ว่าเมื่อทุกคนดูคลิป Story หรือว่าดูคลิป TikTok หรือว่าดูคลิป Reels ครับถ้ามันมีแอดโฆษณาที่ไม่น่าสนใจขึ้นมาครับทุกคนทำยังไงครับนิ้วโป้งของเราเป็นยังไงครับเลื่อนผ่านอย่างไวเลยถูกต้องไหมครับนิ้วโป้งของเรารีบปัดอย่างไวเลยครับดังนั้นนะครับบางอันบางแพลตฟอร์มครับผมคิดว่ามันไม่เหมาะกับการที่เราจะไปยิงแอดโฆษณานึกออกไหมครับถ้าว่าคลิปของเราเนี่ยไม่น่าสนใจพอนะผมคิดว่าหลายๆคนนะครับเลื่อนผ่านอย่างไวแน่นอนดังนั้นผมคิดว่าตำแหน่งแพลตฟอร์มที่เราจะลงโฆษณาของเราหรือว่าให้โฆษณาของเราครับมันมองเห็นเนี่ยผมคิดว่าหน้าฟีดเนี่ยผมมองว่าเหมาะสมที่สุดตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ของทุกคนเองครับว่าโฆษณาของคุณเนี่ยมันเหมาะกับแพลตฟอร์มไหน บางครั้งเราอาจจะทำคลิปแบบน่าสนใจจริงๆ เป็นคลิปแบบว่าบันเทิงจริงๆครับ เราก็อาจจะเอาไปอยู่ในหน้า Reels ของเราก็ได้ แล้วแต่ทุกคนวิเคราะห์ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมจะให้ไปโชว์ที่หน้าฟีดอย่างเดียว ดังนั้นนะครับ ผมก็จะติ๊กนะครับ เอา Instagram ออก Audience Network ออก แล้วก็ Messenger ออกนะครับ จากนั้นข้างล่างเนี่ยตำแหน่งการจัดวางเนี่ยผมก็ติ๊กออกไปนะครับ Facebook Marketplace นะครับ ไม่เอา ฟีดวิดีโอก็ไม่เอานะครับ เวลาผมดูวิดีโอ ผมเจอ ad Facebook ปุ๊บ ผมกด skip เลยครับ ดังนั้นการที่เราเอาโฆษณาของเราไปโชว์บนฟีดวิดีโอไม่ได้ผลครับสำหรับผมนะ Story และ Reels นะครับ ตรงนี้ผมติ๊กออกอย่างไวเลยครับ ตรงนี้ผมก็ติ๊กออกนะครับ การค้นหาติ๊กออกนะครับ ในบทความผมก็ติ๊กออกนะครับ จากนั้นผมก็กดปุ่มถัดไปครับ เห็นไหมครับว่าวิธีผมเนี่ยง่ายมากๆ ทุกคนไม่ต้องไปจำกัดนู่นจำกัดนี่ไปหากลุ่มเป้าหมายลับเลยครับ ไม่ต้องไปทำนะครับ ชื่อโฆษณานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาที่ทุกคนที่เขาเห็นโฆษณาของเราครับ เขาจะเห็นแล้วครับว่าโฆษณาของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีการเขียนแคปชั่นเป็นยังไง มีการเขียนโพสต์ขายเป็นยังไง ผมย้ำอีกทีนะครับว่าโพสต์ขายเนี่ยโคตรสำคัญ อันนี้ผมก็เขียนเป็นชื่อสินค้าไปแล้วกันนะครับ ผมจะได้รู้ว่า ad โฆษณาตัวเนี้ยนะครับมันเกี่ยวกับสินค้าอะไร จากนั้นทุกคนเลื่อนลงมานะครับ การตั้งค่าโฆษณา ผมได้บอกทุกคนไปแล้วว่า ผมจะใช้หน้าบ้านหรือว่าโพสต์หน้าบ้าน หรือว่าโพสต์ที่ผมโพสต์หน้าเพจของผมนะครับ ผมก็จะมาเลือกตรงการตั้งค่าโฆษณาตรงเนี้ยผมจะเลือกเป็น ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าทุกคนจะใช้เป็นโพสต์หลังบ้านก็คือเราจะมาเขียนโพสต์ในตัวจัดการโฆษณา ทุกคนก็เลือกตรงสร้างโฆษณานะครับ ตรงนี้ แล้วทุกคนก็มาเลือกครับว่าทุกคนจะใช้เป็นรูปภาพหรือวิดีโอ หรือว่าเป็นภาพสไลด์ หรือว่าจะใช้ชิ้นโฆษณาอะไร ทุกคนก็สามารถดีไซน์ของทุกคนเองได้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมยิงเป็นแบบหน้าบ้าน ผมก็จะมาเลือกตรง ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกตรงเลือกโพสต์ครับ จากนั้นนะครับทุกคนก็ไปเลือกดูครับว่าทุกคนจะใช้โพสต์ไหนในการยิงโฆษณา หรือว่าจะเอาโพสต์ไหนนะครับเป็นโฆษณาที่ให้คนอื่นๆนะครับเขามาเห็นของเรานะครับ ผมก็มาเลือกโพสต์นะครับโอเคแล้วเมื่อทุกคนเลือกได้แล้วนะ ทุกคนก็มากดดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นครับเรียบร้อยแล้วครับ กดเผยแพร่ครับ เพียงเท่านี้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะให้ทาง Facebook อะครับเขามีการวิเคราะห์ก่อน หรือว่ามีการประเมินผลก่อนว่า ad โฆษณาของเราครับมันผิดกฎอะไรของ Facebook หรือเปล่า แล้วผมก็คิดว่าภายในประมาณไม่เกิน 3 หรือว่า 6 ชั่วโมงครับ ad ของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราผ่านอ่ะมันก็จะถูก run บน Facebook นะครับหรือว่าถ้าหากว่า ad ของเราอาจจะผิดกฎทาง Facebook เขาก็จะมาเตือนครับว่า ad ของเราเนี่ยไม่สามารถ run ได้เป็นเพราะอะไร เราก็อาจจะต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น เพียงเท่านี้ครับ ad ของผมเนี่ยก็ run เรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะได้เห็นว่าผมไม่เห็นต้องไปหากลุ่มเป้าหมายลับ ไม่ต้องไปจำกัดเพศ ไม่ต้องไปจำกัดอายุ ไม่ต้องไปหาว่าเขามีการศึกษาเท่าไหร่เขาชอบรถยนต์เขาชอบรถไฟชอบเครื่องบิน ไม่ต้องไปหา ผมไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายอะไรเลย ทุกคนก็จะเห็นว่า มันง่ายมากๆ และไอ้ตำแหน่งการจัดวางทุกคนจะได้เห็นว่าผมเลือกแค่อันเดียวก็เพียงพอ solution ของผมเนี่ยง่ายมากๆ เพราะว่าส่วนที่มันสำคัญกว่า แล้วผมก็คิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมจะแบ่งเป็น 2 อย่างครับ 1 ก็คือผลิตภัณฑ์ 2 ก็คือการเขียนแคปชั่นขาย ซึ่งตรงเนี้ยผมขออุบไว้ก่อน ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่ามันจะต้องมีหลักการยังไง ทุกคนต้องมากดติดตามหรือว่ามากด Subscribe ช่องของผมก่อนนะครับ แล้วผมเนี่ยจะเอามาแชร์ในคลิปหน้าๆก็แล้วกันนะครับ ยังไงแล้วถ้าทุกคนชอบปุ่มกดไลค์ปุ่มกดแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ